ลูก
เขาฝากแฟนคลับอยู่
เอาฝากแฟนคลับ
เขามีแฟนคลับของเขา
พบปะ
ใช่
ไปแล้วนะ
ฝาก ฝากด้วยแล้วกัน
เออ
ฝากดูแลคุณยายด้วยนะลูก
ฝากด้วยแล้วกัน
เอามา
เอาเป็นไงบ้างกับงานวันนี้
มาสองคนวันนี้มางานวันนี้กับดอยคำค่ะลูก
ครับวันนี้มางาน Drink to Share นะครับคุณดื่มเท่ากับคุณให้ครับผมก็วันนี้ทุกๆกล่องของดอยคำนะครับ
ครับผม
เราจะบริจาคให้กับทางสถานมะเร็งแห่งชาตินะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ครับผมอืม
ครับผมก็ผมว่าเป็นโครงการที่แบบเออที่ที่ดีมากๆเพราะว่าเหมือนแบบมันคือการให้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้ทั้งคนอื่นด้วยให้ตัวเองคือให้
ใช่ ได้สุขภาพ
การดูแลสุขภาพตัวเองแบบให้สิ่งดีๆกับตัวเองแล้วก็ในทุกๆการให้ตัวเองเราก็ให้คนอื่นไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเออดี
ใช่ก็ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพด้วย
ใช่คอนเซปต์ดีครับ
อ่ะส่วนตัวสองคนเราดูแลสุขภาพเป็นยังไง
อืม
เลือกสรรสิ่งที่เรารับประทานเป็นยังไง
ผมว่าเราสองคนค่อนข้างดูแลสุขภาพอยู่นะเนอะหมายถึงว่าก็
อ่า
ก็ทั้งอ่ะออกกำลังกายแล้วก็
อ่า
ค่อนข้างออกอ่ะอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ก็
คือรู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเอายิ่งยิ่งแบบประสบการณ์มันสอนยิ่งแบบอายุเราเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะยิ่งรู้สึกเลยว่าสุขภาพเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญที่สุด
อืมอืม อืม ใช่ใช่
แล้วมันหาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่แบบเราควรต้องรักษากันไว้อะครับอืม
อืม มันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติ ถ้าถ้ามันยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเราจะไม่มีทางไม่ไม่สนใจมันเลย
ใช่
จนกระทั่งเหมือนแบบมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราหรือเราเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่อง
โอ้
ที่
ย
ที่จริงอะใหญ่ที่สุดแต่ว่าเราจะรู้สึกเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเราไม่เจอปัญหาอะไรเงี้ยเออ
เพราะเราเราอยู่กับร่างกายเราทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยปล่อยวางมันแบบไม่สนใจมันอย่างนี้คือผมว่าไม่ได้คือมันก็ต้องแบบดูแลสุขภาพคือมันมีหลายวิธีในการดูแลแหละแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่ แบบอืม ใช่ใช่ ใช่
หลักๆคือเราต้องดูแลสุขภาพอืม
ใช่ครับ
อ่ะ
อย่างอย่างเดี๋ยวนี้ก็แบบเขาเรียกว่ามีกายภาพมียืด
ใช้กายภาพแล้วเหรอ
กายภาพเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มันกายภาพในที่นี้มันถือว่ามันคือการแบบ
ยืดเส้นยืดสาย
ยืดแบบบริหารอ่ะคือถ้าเกิดถ้าเกิดพูดในภาษาที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆ stretching
stretching อ่ะ
ใช่ คือหมายถึงว่าเราก็
อืม
คือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จริงๆไม่ใช่ไม่ช่วงอายุไหนควรจะ
จริงครับ
stretching นะผมว่าทุกทุกคนควร stretching แหละ แต่แค่วัยเด็กอะเราไม่ได้เกิดปัญหาที่เราไม่ได้สนใจเออใช่
ไม่ได้มีการเน้นอืม
มันก็เลยทำให้จริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบ
แต่ถ้าเกิดมัน ได้รับมาตั้งแต่เด็กอ่ะเส้นเราจะไม่ตึงมากขนาดนี้แต่ทุกวันนี้คือเส้นเราตึงจนแบบเราไม่อยากจะยืดแล้ว
มันสำคัญมาก มันจะดีมากใช่ใช่ ใช่
แต่จริงๆมันจะเป็นต้องยืดสุดท้ายเราก็ต้องมายืดในตอนที่มันตึงๆมันยิ่งยากกว่าเดิมแต่ถ้า
อ้าวแต่จริงๆก่อนหน้านี้นิวเป็นคนค่อนข้างที่ออกกำลังกายหนักอยู่นะ
นิวก็ออกกำลังไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่ว่าคือออกกำลังกายบ่อยแต่ว่าก็ นั่นแหละจุดอ่อนคือไม่ได้ stretch ทีนี้พอไม่ได้ stretch ปุ๊บมันก็คือตึงแข็งติดไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ก่อนเรารู้สึกว่า
อืม อืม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 
ตัวตึงตัวแข็งเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อ
ตัวตึงอ่ะแบบเป็นเป็นตัวตึงอ่ะ
เอาแบบว่า
เท่ว่ะ
แน่นแน่นกล้ามแน่น
เออ
แบบโหดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เลยคือคนที่จะแบบมีเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีแล้วก็ร่างกายที่ดีที่พร้อมมากที่สุดเนี่ยมันคือคนที่แบบมีความยืดหยุ่นสูง elasticity เนี่ยมันต้องสูงมากอะไรเงี้ยมันจะดี
อื ม ผมว่ายิ่งเขาเรียกว่ายิ่งผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ stretching เพราะรู้สึกว่าหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเป็นความบ้าพลังอ่ะอยากแบบ
อ่ามันรู้สึกว่าเป็นความอ่อนช้อยมันเป็นของเรื่องของแบบ
เออหมายถึงว่าแบบมันใส่สุดเด็กๆแบบถ้าผู้ชายมันจะใช้ร่างกายหนักมากแบบเขาเรียกว่าหักโหมนิดนึงเล่นอะไรแรงๆแบบ
อืม
weight ก็ weight หนักๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
stretching มันคือการคลายทั้งหมดคือเหมือนมันควรจะทำอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงบางทีบางคนเขาโยคะพิลาทิสอะไรเงี้ยมันก็จะ
ใช่เขาก็จะแบบได้ไปทางในการยืดอยู่แล้วของเขา
ใช่ ใช่ใช่
พี่เตก็ออกกำลังกายได้
อืม
ออกกำลังกายได้สิ
ได้ให้พี่ฟอสมาช่วยไง
กำลัง
โหออกเยอะมาก
กำลังออกอยู่
ให้พี่ฟอสเป็นเทรนเนอร์ให้
ก็เพิ่งไปออกกับฟอสมาสองครั้งฮะ
แล้วก็คือไม่ไปแล้วครั้งที่สาม
มีจะมีอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่าเพราะว่ามีเราตอนนี้เราต้องฟิตหุ่นนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าฝากเพลงไทยกับฝากก่อนฝากเชิญชวนทำบุญนี้ก่อน
ฝากฝากโครงการนี้ด้วยด้วย
ครับก็มาฟิตเนสกับฟอสกันเยอะนะครับที่ฟิตเนส
ครับก็
ไม่ใช่
ฟอสเอาไม่ใช่ฟิตเนสฟอสไม่ใช่ฟิตเนส
ว้าย
ฝากด้วยครับ drink drink to share นะครับผมกับคางดอยคำนะครับผมยิ่งคุณดื่มทุกทุกๆหนึ่งกล่องนะครับผมก็บริจาคให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับยี่สิบห้าสตางค์
ครับผม ใช่ ถ้าเราดื่มกันทั้งหมดแบบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยก็โอ้โห
ถ้าพูดว่าถ้าพูดว่าหนึ่งสลึงจะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องนะ
โอเค
หนึ่งสลึง
ใช่ สี่กล่องก็ได้หนึ่งบาทละ
สี่กล่องได้หนึ่ง
ใช่
อ่า
บาทอ่า
ใช่
เอาเรื่องอ่าเรื่องก่อนเอาเรื่องพี่นิวก่อน
ใช่ครับ
ครับ
รถเมล์ชนหรือชนรถเมล์
โอ้ย
รถเมล์ชน
เราใครยังไงมันเกิดเหตุการณ์ยังไง
อ่ะลองเรียนสิลูก
ต้องพูดเหรอ
เออ
อ่ะพูดได้
ไม่ไม่ตอนนี้มัน
ไม่อยาก
ไม่ถือว่าถือว่าเป็น
เป็นไงบ้าง
ไม่อยากสร้างความร้าวฉาน
ปัญหาของสังคมอ่ะไม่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 เรื่องความรักฉันมันคือเรื่องของปัญหาที่
ไม่ต้อง
ปัญหาที่ตัว
เออ
คือมันเป็นปัญหาที่ที่เท่าที่ผมอ่านมามันคือเป็นปัญหาหมักหมมว่าอ่ารถคันเล็กก็ไปจอดอยู่เลนซ้าย
เองได้เจอ เออ
อ่า
ไปขับขวางเลนซ้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รถเมล์ก็เลยต้องขึ้นมาเลนสองพอขึ้นมาเลนสองปุ๊บก็เลยต้องแซงด้วยเลนสาม
เออ
เออแต่นี่พอแซงเลนสามปุ๊บรู้สึกเพลินก็เลยขับเลนสามต่อเลยเออก็คือรถเมล์อยู่ทุกเลนตอนนี้เออก็คือแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันก็ไม่ควรจะอยู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าก็ควรจะอยู่เลนหนึ่งหรือเลนสองเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะเลนสามมันคือเลนที่แบบสำหรับแซงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ว่าก็เข้าใจครับมันก็ตามบริบทของของบ้านเรานะบ้านเรารถติดอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเหมือนแบบเขาเรียกว่ามันก็ก็ไหลๆกันไปอะไรเงี้ยครับก็
เออ
อืม
แต่แค่วันนั้นมัน
คือหมายถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คนแบบมา strict อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจริงๆมันควรจะ
ไม่ต้อง strict กันมาก
strict ไงแต่ว่าพอทุกคนมันไหลๆตามกันไปแล้วมันก็เลยทำให้ไม่มีใครให้ความสำคัญ
ก็ด้วยแต่ ด้วยบริบทด้วยแหละหมายถึงว่าแบบใช่ไหมรถมันเยอะไงถ้าเกิดรถมันน้อยก็อาจจะเข้าใจได้ว่าอ่ะหนึ่งสองอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ พอมันไม่มีที่ที่จะไปมันก็มาเลนสามเงี้ยซึ่งก็เขาเบรกอย่างนี้เลย
หัวทิ่มเหรอ
คือ ผมอ่ะไม่ได้รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ที่ผมนั่งอยู่อ่ะเขาขับยังไง
เออ
แต่ที่รู้คือผมนั่งอยู่แล้วก็เบรกมาอืดปึ้ง
แล้วถึงรถ
รถเมล์ชนไหล่ผมอย่างเงี้ยเออชื่อปึ้ง
มาถึงรถ
แล้วแล้วแล้วรถคันนี้ก็ล้มตึ๊ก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 
เหรอ
ใช่
อ่า
ใช่ล้มแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ทับขา
แรงอยู่นะ
ใช่
ที่มึงทำกูเมื่อกี้แรงอยู่นะ
<laughs>
และสภาพ
<laughs> ไม่ใช่เบาๆนะ
สภาพบนท้องถนนนั้นเป็นยังไงตอนนั้นที่เราพอ
ตอนนั้นรถติดครับรถติดแล้วก็ถ้าถ้าถ้าเท่าที่เข้าใจคือเหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ตามอ่าวิถีของเขาเขาจะแบบเหมือนเห็นช่องเห็นช่องเขาก็จะไปช่องไปอันนี้ก็คงขึ้นมาช่องนี้แล้วคุณพี่รถเมล์เขาก็คงแบบเอ็นตกใจพอดีก็เลยเบรกแต่ดีแล้วที่เบรกถ้าไม่เบรกก็คือไปแล้วค่ะ
ซอกแซก ก็คือนิวก็จะไปกับล้อรถเมล์
เออ ก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่หรอกคือตามดูวงแล้วคือผมถ้าเกิดชนก็คืออาจจะชนถ้าเกิดสมมติมาจริงๆมันก็คืออาจจะชนอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ย
ไม่เจ็บเนาะ แต่รถเมล์ชนกูแรงมาก
<laughs> ดูมี
มึงก็ชนกูแรงไม่แพ้กัน
เออ
ไม่แต่ว่าวันนั้นหลังจากที่พอนิวแบบพอนิว
<laughs> นี่คุณต้องพูดครับเหมือนคุณบุญคุณเปรมเขาเข้าใจไหมครับ คุณจะมาพูด
เออ
พูดหยาบคงหยาบคาย
เพราะว่าอัลมอนโปรเกเขาเป็นเอาไอดอล
ได้ครับ
ใช่ไหมครับ ที่บ้านของแอลมอนเนี่ยเขาบอกว่าให้พูด
ทำพูดคำ
เอาพูดเบา
เพราะ
หยาบ
พูดพูดเพราะ
เอาที่
ๆใช่ครับ
ไม่คำหยาบ
อ่ะแล้วสรุปตอนนั้นเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นไงลุกขึ้นมาเองได้หรือรถเมล์ไปเลย
ก็ลุกขึ้นมาเองแล้วก็รถเมล์เขาก็ลงมาดูครับ
เออมีการเคลียร์ใจกันไหม
เขาลงมาดูแต่เขาเขาเขาด่าพี่คนขับมอเตอร์ไซค์ว่าเฮ้ยพี่ขับงี้เข้ามาได้ยังไง
เออ
ซึ่งเราเป็นเราไม่ได้ดูไงว่าเขาขับยังไงก็เลยเลยนั่งเงียบครับอืม
อ่าแล้วตอนนั้นเขาจำได้ไหมว่านี่คือนิว
ไม่ครับผมเป็นแบบมักโก้นั้นปิดปิดหน้าปิดตา
เอาป้อมตัวป้อมตัว
ไม่ได้ปลอมตัวคือแบบ ขึ้นรถมลพงมลพิษอะไรอย่างงี้มันเยอะไงครับ
เขาไม่ใช่ลงมาแล้วบอกเฮ้ยกูทำอย่างเงี้ยเฮ้ยบ้านเหรอออนเซลดิไม่อย่างงี้เหรอ
ไม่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 
พี่โฮมนี่ไม่อย่างงี้เหรอ
เฮ้ยน้องขอลายเซ็นหน่อยดิไม่ไม่ไม่
เฮ้ย น้องอุบัติรักคำขับฟ้าไม่อย่างงี้ไม่อย่างงี้ไม่อย่างงี้
เอ้ ยโอ้ยยุคไหนวะเนี่ยเออไม่ไม่ครับเขาก็รถแต่รถรถเขาก็เป็นรอยเพราะว่าเขาชนกับมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย
หลังจากนั้นก็ไป ไปต่อไหมครับหมายถึงเราอ่ะ
อะไรนะครับ
เราต่อไหม
ไปต่อไหม
ไปต่อ
ก็ต้องไป
คือผมตอนแรกผมคิดแล้วให้เขาเคลียร์กันเราเดิน
อ่า
แต่โอ้ไกลอยู่ก็เลย ก็เลย
รอ
ก็เลย
เราแล้วตอนเขาเคลียร์กันเธอก็ยืนมองอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ก็ยืนยืนเขาก็เถียงกันเออยืนก็เถียงกันแล้วผมก็ไม่พูดอะไรด้วยเพราะว่า
อยู่เป็นมาเคิล
กลัวจะแบบนึกออกไหมพอแล้วเขาโอ้เจ๊เจ๊เจ๊นะเอาพี่อย่างงี้ไหมกูก็เงียบไปเลยกูอย่างงี้นะกลัวกลัวจะเป็นอย่างนั้นผมก็เลยยืนเงียบ
อ๋อ หลังจากนั้นการขึ้นการที่ต้องใช้ มอเตอร์ไซค์มันน่ากลัวมากขึ้นไหมหรือว่า
ก็น่ากลัวจริงๆจริงๆเป็นคนที่แบบกลัวมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแต่ว่าก็ เนาะมันรถรถติดอ่ะมันก็ต้องจำเป็นบางทีนะอืม
โอเคซีก็เหมือนคล้ายการรักษาสุขภาพแหละการนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ควรใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเหมือนกันเพราะว่า
ใช
เป็
่
มันเป็นสิ่งที่ใช่ใช่
นหนุ่มเนี่ย
ใช่จริงๆ
สำคัญมากเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เป็นสิ่งที่ถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้าเราไม่มี เนอะ
จริง
เหมือนคำ basic ของพ่อแม่คืออะไรนะเนื้อหุ้มเนื้อหุ้มเหล็กเนี่ย
เหลือหุ้มเหล็กเลือกเอาจะเอาเนื้อหุ้มเหล็กหรือเหล็กหุ้มเนื้อเออ
อืม
ผวาอยู่ไหม
อะไรนะจ๊ะ
ยังผวาอยู่
เข้ามาเหรอ
ผวาไหมก็ไม่มากกว่าวันนั้นคือนิวมีความรู้สึกว่าโมโหมากกว่า
อ๋อ
วันนั้นคือไม่ได้ไม่ได้กลัวแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมก็คงแบบขึ้นด้วยความจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นก็คือรู้สึกว่าโอ๊ยมาจากไหนวะเนี่ย
เออ
อืม
ว่าทำไมต้องมาโดนกับเราด้วย
ใช่ครับแต่ก็เข้าใจได้มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้อะไร
พงแผลอะไรก็เป็นไม่ได้เป็นอะไรหนัก
ไม่ได้เป็นอะไรก็คือพอตื่นมาแล้วก็ขาเราก็แค่บวมเหมือนเราจะเดินไม่ได้เท่านั้นเองครับ
อ่ะเธอตอนนี้ลูกเธอฮอตมากเลยอ่ะ
นี่เขาไปวิ่งเนี่ยเขาไปวิ่งงานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ เขาไปไหนแล้วอะ
ใช่
เขาไม่เขาไปงานต่อแล้ว มีงานต่อ
ยังมียังมีงานต่อ
หรอไปงานต่ออีกเหรอ
จริงๆถาม
นี่กำลังพิจารณาเรื่องการ drop เรียนเพราะรู้สึกว่าตอนนี้
โอ้ เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เพราะว่าแกรู้สึกว่าแกเริ่ม
อ่า
เอาดีทางด้านงานเริ่มเยอะ
แกเริ่มงานเยอะแล้ว
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออรู้สึกรู้สึกให้แกทำงานก่อนดีกว่า
ใช่แต่ความฝันที่จะไป Ivy League ไง
อ่า
ถามจริงๆค่าตัวมาถึงเราบ้างไหม
โอ้ย
ลูกเราอ่ะมีการแบ่งให้
คือคืออันนี้มันเป็นแบบเรื่องทางภายในครับแต่ว่าเราก็พูดตรงๆว่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ
ใช่
แต่เราเป็นผู้
ผู้กำเนิด
เราเป็นผู้ผู้
บรรจงเส้นขึ้นมาเลย
ผู้กำเนิดนะ
อุปการะคุณไม่ใช่เขา
ใช่
เออเส้นการระบายสีขึ้นมากับมือนะ
เรียกว่าเออผู้กำเนิด ใช่ที่ว่าเป็นลูกเรา
เราก็ เราก็อยู่ไฟเราก็เน้นอยู่ไฟให้ให้มดลูกเข้าอู่จะได้พร้อมคลอดลูกคนต่อไป
เน้นอยู่ไป
เออ
จะมีอีกเหรอคุณพี่
จะมีลูกอีกเหรอ
ไม่ลูกเป็นแบบ feel ปางอ่ะมันปางอ่ะคือเราตอนนี้มีสามปางแล้วเพราะเพราะสร้าง
อ๋อ
อ่า
เป็น เป็นอภิชาติแบบเป็นบุตรที่มีมีปางแยกหลาย
อ่า
มีอะไรบ้าง
ปาง ปางแรกคือปาง original
อ่าปลางมีหาง
ปางที่สองคือปางทรงปลา
ทรงปลา
ปางทรงปลาจะเป็นถือปลาอย่างนี้
เออ
อ่า
และปางที่สามคือปางขางอก
อ่า
ฮะ
ปางขาเออปางขางอก
อ๋อขางอก
บางขายาว
ปางขางอกเออปางขึ้นบกอ่ะปางขึ้นบก
ถูก
อ๋อ
ด้วยความที่เราเป็นผู้กำเนิดเราภูมิใจไหมกับคนมารอดูเขาเยอะขนาด
ดีใจครับดีใจ
ไม่น่าเชื่อเหมือนคือบางทีรู้สึกว่าเออแบบ
มันงงมะ
ใช่มันแบบเออ
อันนี้ใช้คำว่าอะไรใหม่ๆได้จริงๆอ่า
เนี่ยดูนะดูภาพที่มองเป็นอย่างเงี้ย
เออ
นี่ดูดิเอาไปเอาใจนี่อีกแล้วนี่ถ้าท่านผู้บริหาร
คุณยายคุณยาย
ซี อี โอดูเขาเห็น่ไหมเขาเป็นอยู่เป็น
อา ใช่
อ่ะ
มีมีการมีมีการสั่งสอนนะไม่ค่อยมาบอกลูกว่าต้องยังไงบ้างเจอคนเยอะ
สั่งสอน
จะเป็นลูกที่สั่งสอนพ่อแม่มากกว่า
ใช่
ๆ
เมื่อกี้เจอกันใช่ไหมเหมือนเตะไม่ค่อยไม่เจอยายซังหลายหลายวันบินไปต่างประเทศไปอะไรมาป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
โอ้
ป้าป้าไม่
คำคำคำนี้เลยเหรอคะคำแรก
ป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
โอ้โห
ป๊าป๊าอย่าชวนอย่าชวนซังเยอะเขาให้ซังยืนนิ่งๆ
เออใช่ซังโดนดุบนเวทีก็มาโทษป้าป้าอีกว่าชวนเล่น
อ๋อชวนลูกเล่น
เออ
ซัง
ตัง
ซัง
ซังซังยายซัง
ซังลูก
ตังไม่สน
ซัง
โอ้หมุนตัวไม่หยุดเลย
ตังไม่สนใจ
หมุนตัวไม่หยุดเลย
ซังสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อยเร็ว
โอ้ย
อ่า
เข้ามาด้วย
อ่ะ นี่ไงแกก็ตามรอยพ่อแล้วตอนนี้จะเป็นดรัมเมเยอร์ตามตามป๊าตามป๊า
อ่าเอาเดี๋ยวเรามาเยอะ
ให้พูด
ป๊า
อ่ะอยู่ร้านคทากรเหรอ
อันนี้ปังที่สี่หรือเปล่า
พูดหนึ่งคำสวัสดี
อันนี้ อันนี้อันนี้เราเป็นคนสายเข้าข้างลูกนะ
ทำคาถาหล่นครับ
ซังไม่ได้ผิดนะครับ backdrop มาชนซัง
ไม่แข็งแรงไม่แข็ง แรง
backdrop backdrop มาชนซัง
ไป bye bye ไปพักผ่อน
ซังบ๊ายบายลูก เอาสวัสดีคุณยายหน่อยสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อย สวัสดีคุณยายเหี่ยวข่าวหน่อยลูก
เห็นไหมลูกลูกเราดูลูกเราดีนะเลี้ยงลูกกันแบบว่าเป็นงาน
สวัสดี อภิชาติอภิชาติ
เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงง่าย
อภิชาติตะหมี อภิชาติตะวาน
เราเราไม่กลัวเขาแย่งความรักจากเราจากแฟน
ไม่มันคือการแบบ
ๆมันคือเราไปด้วยกันมันครอบครัวเดียวกันครับผมอืม
เขาเรียกว่า เขาก็เลือดเนื้อเราแบบ
ก็เลือดเนื้อเรา
แฟนๆรักรักก้อน
ก็มาจากลายเส้นเรา
เออแฟนๆรักก้อนเนื้อเราก็คือรัก
อืม
ลายเส้นเรา
เราก็ดีใจ
ก็เลือด
รักแคลเซียมเราเราก็
ถึงฉันจะกระดูกพรุนหมดแล้ว
นิวเลิกเลิกยกใหม่พี่ได้แล้วกัน
<laughs> อันนี้ของคุณพี่เหรอ
เออ
จริงๆเราภูมิใจแค่ไหนกับการตอบรับลูกเรากับแฟนๆเออ
คือเนี่ยไม่รู้ว่าคือรู้สึกว่าดีใจเพราะมันมันเรื่องใหม่ด้วย
อ่า
เรื่องเรื่องใหม่สำหรับเรากับกับน้องๆทุกคนในค่ายว่าแบบ
ใช่ครับ
มันเป็น energy เหมือนเป็นเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะคือพอทำงานคู่กันมันก็จะมีมีมาสคอตที่เป็นลูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวทุกคนอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่ามันเลยผูกพันเป็นแบบเออมันมันเหมือนทำงานเป็นก้อนเป็นครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
ในทุกเกือบทุกๆงานอะไรเงี้ย แล้วยิ่งบางบางวันอย่าง L อย่างคอนเสิร์ตแอล
เหมือนมาเติมไฟอ่ะอะไรเงี้ย
แอล อย่างงี้มากันแบบโอ้สิบกว่าตัวอย่างเงี้ยก็แบบผมรู้สึกว่าสนุกมากเลยคือเด็กๆได้มาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะเหมือนเราเราทำงานด้วยกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ยพอมีแบบเหมือนมี
energy ใหม่ๆภาพใหม่ๆอืม
เออมีอะไรที่ใหม่ๆมีลูกมีอะไรมามันก็เลยทำให้เหมือนแบบรู้สึกน่ารักขึ้นอะไรเงี้ย
เรารู้สึกไงลูกเราฉีกกฎทุกอย่างทั้งดื้อทั้งพูดไม่หยุดทั้งนู่นทั้งนี่
โอ้ฉีกกดตั้งแต่พ่อมาแล้วครับ
รู้สึกไงมันเขาถอดแบบมาเป็นเราขนาดนี้
ก็นั่นแหละเนอะก็แคลเซียมเราก้อนเลือดเนอะ
ก็เนื้อก็เลือด
ก้อนเนื้อก็เราก็เจาะปากเขาพูดเองแหละ
หลายคนหลายหลายคนเลยถามว่า
ไม่ใช่ผีนะที่เจาะปากลูกเรา
เรา
แต่เราเนี่ย
เนี่ยแหละเจาะ
แต่ก็ถามเวลาออกงานสามคนค่าตัวมันจะต้องเป็นยังไง
แหละจอบ โอ้ยอันนี้ก็ไม่ไม่ได้ปกติ
อันนี้เป็นเรื่องแบบนะครับ
หมายถึงว่าแยกออกไปเลยแบบว่าซังก็ เตนิวก็เตนิว
คือเรียกคือเรียกได้ว่าเรียกได้มันก็มีว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการค่าค่านมค่าอะไร
เอา
อ่ะค่าเตนิวอ่
เงี้ย ค่าแม่แม่แม่นมค่าแม่เลี้ยงอะไรเงี้ยครับมันก็มี
ค่านมค่าแม่นม เอ่อค่าแพมเพิร์สเพราะบางทีแกจะไปเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ไม่ได้
ใช
มันมี่ค่าใช้จ่ายเยอะนะแบบว่าแกก็จะ
แกก็แกก็มีค่า
คอร์สมันจะใหญ่ขึ้นกว่า
เอ่อจะทิ้งช่องจะ
แกก็มีค่าใช้จ่ายของแกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ จะนั่งซ่วมอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แกเขาอ้วกก็แค่นั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ของเรามันขาวสุดในบรรดาทุกคนจะมา
ใช่เพราะ
ลูก
สีเหรอ
สี่
แกก็จะมีความเปื้อนง่ายไอ้แบบตัวเลอะง่าย
เพื่อนไง
ต้องดูแลความสะอาดลูกยังไงบ้าง
ใช่ ก็เป็นผ้าเป็นผ้าขาวครับก็ใส่อะไรก็มันดีๆเข้าไป
ใช่ก็วิธีดูแลลูกเหรอครับก็เขาเรียกว่าเราตอนนี้เราก็รออยู่ที่เอ่อ
เอ้ย
แบรนด์ที่เกี่ยวกับความสะอาดจะจะจะสนใจลูกเรา
โอ้
อ๋อโอ
แต่ว่าเออ
ผลิตภัณฑ์ใด
้
น้ำยาปรับผ้านุ่มอบแห้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้มีมีเยอะ
ซึ่งเราไม่เราไม่ปิดกั้นเลยนะ
รวม
เออ
ตั้งแต่น้ำผงซักฟอกไปจนถึง liquid ก็เข้าได้นะ
ใช่
ยางลบ liquid เข้าได้หมด
ๆลิควิดเลยเหรอ
เราเราใช้ทุกอย่างทำความสะอาดลูกเราได้
คือมันดูความเป็นความสะอาดได้หมดแม้แต่แบบเครื่องซักผ้ายังได้เลยได้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่จะน้ำยาเช็ดกระจกอะไรเราเรายินดีพรมบนร่างลูกเราหมด
ก็คือจะไม่ใช้คำว่าอาบน้ำลูกแต่ว่าจะใช้คำว่าซักลูกนี่หรอ
ใช่ซักลูก
ถูกซักลูกสามารถซักลูกได้ซักแห้งได้อะไรได้หมด
สามารถซักแห้งได้ ถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆคิดว่าลูกเรารับได้ไหมกับสิ่งที่เราพูดแบบ
ลูกรับได้อยู่แล้วลูกเราง่ายๆเหมือนเราแหละ ไม่ใช่ง่ายเดี๋ยวลูกเราพิสดารเหมือนเราเนี่ยพ่อมันยังกินครีมเข้าไปแล้วเลย ทำไมลูกจะใช้ ไปไลฟ์ครีมเขาให้ทา
เอออ๋อ
เหมือนแบบเขาอยากนึกอะไรไม่รู้เอ้าแล้วก็คายออกมา
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ย ยายซังก็สามารถ ได้หมดครับ
ล่าสุดเขาถามว่าซื้อรถตู้ให้ลูกนั่งหรือยัง
รถตู้เหรอครับ
รถตู้จะไปไหวอะไรล่ะ
อืม
พ่อนั่งมอไซค์อยู่เลยพ่อยังนั่งมอไซค์อยู่เลยจะรถตู้อะไร
สิบล้อเหรอ ยังไง
ก็ต้องนั่งรถบัสเลย
เนี่ยตอนนี้เราก็ต้องศึกษาหนังแบบพวกหนังเขาเรียกว่า
อ่ะ
หนังหนังสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เยอะว่าเขามีวิธีการเคลื่อนย้าย
เออ
อ๋อจูราสสิคพาร์คอย่างนี้เหรอ
ยังไงหนังก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยนึกออกปะเวลาเขาเออเวลาเขาเคลื่อนไหนก็อดซิลล่าเขาไปทางไหนโกดังปะ
อ๋อ
ในเรื่องหนังพวกก็อดซิลล่าคองอะไรเงี้ยเวลาเขาจะเคลื่อนย้ายพวกคองเขาไปกันยังไงอะ
เออเออ
ใช้ฮอหรือเปล่า
เอาไปกับไอ้นี่ไอ้
ตู้คอนเทนเนอร์เหรอตู้
ตู้คอนเทนเนอร์
รถเครนน่ะที่เขามัดไว้
คอนเทนเนอร์
เออเขามัดเขาจะนึกออกว่าเป็นรถยาวๆอ่ะแล้วก็มัดซังอย่างเงี้ย
เออ
คือขึ้นอยู่ว่าจะมัดแกคว่ำหรือหงาย
อันนั้นลูกแกวะน่ะ
แต่ว่า
ลูกแกใช่
เนอะ
<laughs>
ไหม
แต่รักลูกเนอะอ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องจูเนียร์มันเกิดอะไรขึ้นเถียงกันมาสามวันเนี่ย
รัก จูเนียร์ก็เป็นคน
ทำไมทำไมเขาเป็นคนยังไงอ่ะ
จูเนียร์ก็เป็นคนน่ารักครับผมรักกันดีครับใช่
หรอแล้วเรากดวางเขาทำไมอ่ะ
อ่ะ
กดวางทำไมอ่ะ
อุ้ยไม่เคยเลยครับจริงๆแล้วคือ
พี่หินเอาดี
ผมมาโทรหาเขาตลอดเวลาเลยครับแต่ว่าก็อยากจะคุยกับเขามากเลยครับ
ๆอ่า อื
ใช่แต่คุย
มแต่
ไม่แต่อย่างงี้ถ้าเขาจะเป็นอย่างงี้พอคุยอ่าอ่าแล้วเขาจะเริ่มช้าแล้วพอตอนแรกโทรเขาจะชวนเขาจะชวนก่อนอยู่ไหนทำอะไรประมาณสามสี่คำถามมากินข้าวยังพอเสร็จแล้วเขาจะอย่างงี้ละ ไม่แล้วเอาเนี่ยมาให้ฉันนะ
อุ้ย เออ
จริงเหรอ
แต่ว่าปากเนี้ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แล้วจากก็อ่ะต้องคุยคุยคุยให้สักพักนี่ก็
สัญญาณนี่เหรออ๋อ
อ๋อโทรศัพท์จะปิดตัดเน็ตทิ้งอย่างนี้เหรอ
ตัดเน็ตทิ้งก็ตอนแรกเขาไหวตัวไม่ทันเขาเข้าใจว่าเฮ้ยสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
อ่า
แล้วเขามีนิสัยอย่างหนึ่งจู้เนี่ยเขาจะเป็นคนไม่ยอมแพ้นึกออกปะ
กดมาอีก
ไม่ยอไม่
อ่าใช่
ถ้าสมมติ
ย่อท้อ
เคยเขาเคยโทรมาหาหนึ่งแล้วเราตัดสายอะ พิมพ์มาเลยแรงมากแล้วกดใหม่คือแบบเขาจะแบบเหมือนต้อง
ต้องให้จบ
เดี๋ยวนั้น
ต้องเออเขาจะอย่างเงี้ย
ต้องคุยให้จบเรื่อง
เออแรงมากนะเขาจะอย่างงี้เออ
เออ ก็ทำไมต้องคุยกันทุกวันเขาบอกว่าต้องคุยกันทุกวัน
ดูก็มันก็
ไม่ใช่เราคุยกับเขาหรอกเขาเขา
ทำไมนิวพูดดูเหมือนเหนื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่เหนื่อยครับก็รักรักกันครับผมรักการคุยเล่นกันทุกวันเลยทุกวันเลยครับผม
ละกันละกัน
หรอแต่ขนาดในรายการเราบอกว่าถ้าวันไหนจูมาจัดแล้ว ให้เราไปแทนแต่ไม่ขอมา
ใช่ อ๋ออันนั้นคือคือจริงแล้วจูจู้ครับเขามีแผนการที่แบบแยบยลกว่านั้นมาก่อนผมก็รู้สึกพอรู้รู้จักแผนรู้แผนการนั้นแล้ว
คือ
ไม่ใช่แผนการ
ผมรู้สึกว่า
แผนการนั้นคืออะไร
เขาเป็นเขาเป็นเวลาธรรมชาติ
เอายังไงอะ
เขาเป็นคือ เราเป็นคำที่ทำให้เราน้ำตาลื้นเลยเขาบอกว่า
อ่าอ่า น้ำตาลืมด้วย
เขาคือลมใต้ปีกของเรา
อ่าอ่า
ลมใต้ปีก
ใช่เตจู้เป็นลมใต้ปีกเออเขาจะบอกงี้ใช่แต่ตอนนี้จู้ขอเกิดเป็นนก
เออ อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คือเขาจะเขา
จู้ขอบินเอง
คือจู้จะบินเออ
อ๋อ อ๋อ
จู้จะบิน
อ๋ออ่ะถ้าพูดในแง่พูดด้านลบเลยก็คือเหมือนปีกกลางขาแข็งอย่างนี้เหรอ เตจะมาอย่างนี้เหรอลูก
<laughs> โอ้ยแรงมาก
ไม่ใช่เราเราชอบแซวกันเล่นๆเราเป็นสายแบบ
อ่าเล่น
เอาง่ายคือถ้าพูดตรงๆก็เป็นสายดูละครเยอะด้วยกันทั้งคู่
เออแล้วก็พูดไม่หยุดด้วยกันทั้งคู่
แล้วละครละครที่ดูส่วนใหญ่ก็เป็นละคร
มันเน่า
มีแต่น้ำดีทั้งนั้นละครที่เราดูมีแต่น้ำดี
เราก็เลยจะชอบเนี่ยเราก็จะชอบเล่นบทอะไรอย่างเงี้ยกันบ่อยอะไรเงี้ยในวันเออก็เลยบอกว่าในวันที่ถ้าจู้คิดจะเป็นนกเต้ก็จะขอเป็นพายุให้จู้แล้วกัน
อ๋อ
อ่า
เขาก็เลยบอกเขาอยากจัดรายการกับเต
เออเออเออ
มันก็มีบุ๊กอืม แล้วก็มีไอ้นะปูนปูน
พูดเยอะ
อันนี้ก็สปอนเซอร์ก็เข้าได้เหมือนกัน
อยากจัด เอ่อคิดไหมว่าใครจะฟังใครถ้ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะ
<laughs> ยาแค่เจ็บคอก็เข้าได้เหมือนกันก็
เออ
อ่า
ไม่แต่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะจากประสบการณ์การทำงานมาเยอะอะ มันไม่ค่อยมีโอไม่ค่อยมีวายที่สมมติถ้าเยอะเยอะๆมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเยอะไปหมดอะ
อ่า
พอเยอะๆมาอยู่ด้วยกันมันจะมีบางคนอะเงียบไปเองถ้าถ้ามันไม่โดนจุดที่อยากจะสู้อะพอมันมันเหนื่อยจะพูดอะไรมันก็จะเงียบไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
อืม
อ่าแต่ตอนนี้วัยเด็กเขาเงียบหมดเลยนะมีแต่วัย
อยู่ อยู่อยู่ที่ว่ามันจะเงียบเมื่อไหร่เท่านั้นแหละอืม
แต่วัยเราก็เต็มที่หมดเลยนะ
ใช่ครับวัยเรามันก็ต้องสู้
สู้ไหวไหมเอามาโปรเกรสเราอะ
โอ้ยก็บอกแล้วเด็กสองคนรวมกันได้อายุเราอะ
โอ
สามสิบสองจริง้ สิบหกสิบเจ็ดเลย
รวมกันได้อายุเราจริงๆจริง
สองเท่ากับหนึ่ง
เหม่อเลยอะ
เมื่อแล้ว
เรียกเขาว่าลูกได้เต็มปาก
เหม่อนี่ไม่ใช่อะไรนะเหม่อนี่คือบวกเลขอยู่ <laughs> หมายถึงว่าบวกเลขก็ยังไม่เร็วเลยตอนเนี้ย
สิบหกบวกสิบเจ็ด
เขาเท่าไหร่ หกสิบเจ็ด
ใช่
สามสาม
สาม
สาม
รวมกันสามสามอะ
หกสิบเจ็ด
เท่าอายุอะ
เออเท่าเท่า
เราสองคนมีอะไรรับน้องไหมเพราะน้องน้องเป็นน้องเด็กมากเพิ่งเข้ามาใหม่ในค่าย
ก็ถ้าให้เปรียบเป็นหนังที่เราพูดละครเมื่อกี้นะครับก็คงอาจจะเป็น feel บ้านทรายทองอะครับ
แล้ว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 คุณเป็นใคร
แล้วเราเป็นอะไรเราเล่นเป็นอะไร
เนี่ยพวกเราก็หญิงใหญ่อะครับ
โอ้โห เขาเป็นพจมานเลยเหรอ
พจมานเอามาโอเคส่วนพจมาน
นึกว่าจะเป็นชายเล็กชายน้อยอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่
เอ้าได้ข่าวว่า จี เอ็ม ที วี เขาดูแลกันเป็นครอบครัวอบอุ่นไม่ใช่เหรอ
ครอบครัวใช่
ใช่อบอุ่นอบอุ่นครับ
ก็นี่ไงครอบครัวแบบบ้านเสือทอง
นี่ล่าสุดอัลมอนด์โปเกตว่าจะไปโอซาก้านะครับเป็น fan day เออเห็นไหมมาถึงก็
เออใช่ ได้ไปเลย
นี่เลย go inter เลยเออ
ใช่ เราก็รับน้องเป็น feel แบบเออ
จะพูดอะไร
ไม่ได้พูดไม่ได้
จะพูดว่าอะไร
พูดเล่นแต่ว่าวันนั้นเราเจอเขาไปแล้วที่แบบ นิวก็ไปจัดรายการที่ที่น้องเป็นเป็นแขกมาแล้ว
อาร์ตี้ใช่
ส่วนเตก็ได้มีโอกาสเจอน้องแล้วก็พูดคุยกับน้องไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
มีปลูกฝังน้องไหมหรือว่ามีฝากฝังน้องเพราะน้องเข้ามาใหม่น้องอาจจะไม่ชิน
ผมว่าผมว่าไม่เป็นไรหรอกจริงๆแล้วบริษัทเรา จี เอ็ม ที วี อย่างที่เขาบอกกันว่าไม่มีคนธรรมดาอยู่แล้วครับ ทุกคนที่เข้ามา
อืมไม่ต้องห่วง
มันเหนือมัน
ไม่ต้องห่วง
มันมันมันอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวรอรอแค่วันที่เขาจะแบบได้ฉายแววของเขา
ใช่ ใช่ครับ
เปิดเผยออกมา
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปสอนเขาเขาต้องสอนเราว่ายุคนี้เขาอยู่กันยังไง
เอ
<laughs> เราต้องเรียนรู้จากเขามากกว่า
อ ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับฝาก Drink to Share ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
นี้ก็แชร์
แชร์อะไร
ตัดแล้วเหรอ
แต่แล้ว
กล้องอะไรครับกล้องไหนครับ โอเคครับ
จากคนดี
เตนิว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 กล้องนี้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 
รับงานให้หลานปะเนี่ย รับงานให้หลานหรือเปล่า